สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ วันสุดท้ายของสัปดาห์มาพบกับครูนกเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็จะขอย้อนกลับตั้งแต่ที่เราเรียนมานะคะ วันแรกก็คือการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่นการเดินทางนะคะ ในขณะที่เดินทางเราไม่ควรหยอกล้อกันนะคะ จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ต่อไป ในวันที่2นั้นก็คือความปลอดภัยภายในโรงเรียนของเรานะคะ เวลาที่ เรามาโรงเรียนแล้วนะคะ จะต้องเดินข้ามทางม้าลาย ไม่ควรไปปีนป่าย อย่างเช่นของเราอยู่ชั้น2นะคะ ไม่ควรจะไปปีนระเบียงนะคะ ไม่ควรจะมุดหัวออกไปนะคะ จะทำให้เกิดอันตราย เวลาที่เรานั่งเก้าอี้ก็ไม่ควรจะโยกเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ล้มหัวฟาดได้ เราใช้ดินสอ ปลายดินสอมันแหลมนะคะ เราต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ในวันที่3นั้นนะคะ การใช้สิ่งของต่างๆ เราต้องใช้อย่างระมัดระวังอย่างเช่น เราไปเล่นสนามเด็กเล่น ก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวัง ภาพนี้นะคะ จะเป็นเด็กๆเล่นที่สนามเด็กเล่น นะคะ ของเล่นก็จะเป็นแบบเด็ก เราต้องระมัดระวังนะคะ จะหยิบสิ่งของ ที่อยู่ สูงๆ ก็ต้องให้ผู้ใหญ่หยิบให้ ไม่ควรหยิบเองโดยการใช้เก้าอี้ปีน จะทำให้ล้มหัวฟาดพื้นได้นะคะ ต่อไปวันที่4นะคะ ความปลอดภัยในบ้านของเราเอง อย่างเช่นในห้องครัว อย่างที่คุณครูสอนเมื่อวานนะคะ ก็คือเวลาเราอยากจะ ลองทำอาหารเนี่ยเช่นทำไก่เจียว ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่สอนเรา คอยดูแลเราตลอดเวลา การขึ้นลงบันไดก็ต้องจับบันได การใช้ห้องน้ำ นะคะ ถ้ามีพื้นเปียกอยู่ก็ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะปลั๊กไฟนะคะ ไม่ควรเอาของไปแหย่ในรู จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ห่างไกลจากของมีคมต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นะคะ ตัวนี้จะเป็นมีดหรือคัตเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ เช่นกรรไกรนี้นะคะกรรไกรนี้นะคะ มันก็จะมีปลายแหลมนะคะ เวลาที่เด็กๆใช้นะคะ เด็กๆจะต้องจับให้ถูก ใช้มือแหย่เข้าไปจับ และให้ถูกนะคะ ที่ตรงกรรไกรนี้นะคะ นะ อันแรกก็จะเป็นมีดคัตเตอร์นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่เขาเรียกว่าคัตเตอร์นะคะ เหมือนในภาพเลยสีเดียวกันนะคะ อันนี้คือคัตเตอร์นะคะ เวลาที่เด็กๆใช้นะคะ เด็กๆไม่ควรจะใช้นะคะ ก็จะเป็นผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่เราใช้ นะคะ นี่เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีอะไรคะลูก ตัวนี้ก็จะมีคม มีปลายแหลม อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเราได้ ไม่ควรจะใช้นะคะ เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูใช้ก็พอ นะคะ ต่อไป ก็จะเป็นกรรไกร นะคะ กรรไกรนี้นะคะ กรรไกรก็จะมีปลายแหลมเหมือนในภาพเลย และของจริงที่คุณครูให้ดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีคม เด็กๆจะใช้ได้ก็ต่อเมื่ออันที่เป็นมนและคุณครูคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ กรรไกรนั้นมีคมนะคะ ตัดกระดาษก็ขาดนะคะ ตัดกระดาษไม่ขาดเลยอ่ะเด็กดูนะคะ เด็กดูนะคะ เนี่ยเห็นไหม ตัดกระดาษนี้แล้วขาดเลยนะ ตัดกระดาษแล้วขาดไปเลยนะคะ เพราะมันมีคม นะคะ นะ ต่อไป นะคะ อันนี้เป็น มีดชุดหนึ่งที่ มันสามารถ มีเป็นไขควงมีอะไรได้เยอะแยะเป็นอุปกรณ์ที่คุณพ่อคุณแม่เราบางคน ช่างจะมีไว้ใช้นะคะ ต่อไปเป็นตะปูนะคะ ตะปูก็มีไว้ตอกไม้แต่ที่สำคัญตะปูมีปลายแหลม มีสนิมเด็กๆ เห็นแล้วต้องบอกผู้ปกครองนะคะ ถ้า เราเผลอไปเหยียบตะปูที่มีสนิมก็จะทำให้เกิดอันตรายได้เป็นบาดทะยักก็ต้องไปหาคุณหมอฉีดยานะคะ และ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะต้องดูนึกถึงความเป็นจริงนะคะ ที่คุณครูบอกว่านะคะ โดยเฉพาะนะคะ มีดคัตเตอร์และกรรไกร เด็กๆก็จะเห็นว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนั้นต้องใช้ให้ถูกไตร่ตรองเสียก่อนนะคะ ใช้ให้ถูกประเภท และเราก็จะมีความปลอดภัย นะคะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ สำหรับช่วงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ครูนกเขาเป็นห่วงนะคะครูนกเขาเป็นห่วงเด็กๆทุกคน นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เราควรจะ ดูแลสุขภาพของเราเองสวมแมสทุกครั้ง นะคะ ไม่ว่าจะออกนอกบ้านหรือ อยู่ในบ้านนะคะ ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดใส่มือนะคะ ฉีดใส่มือและ ถูมือให้ ให้สะอาดและให้แห้งนะคะ เราควรจะมีติดตัวติดกระเป๋าของเราเองนะคะ เดินทางไปไหนต้องใช้นะลูกนะอยู่บ้านก็ใช้ ล้างมือล้างเจลทุกครั้งนะคะ เพื่อให้เรานั้นปลอดภัยใส่แมสด้วยนะคะ ปลอดภัยจากโควิด -19 ตัวนี้คุณนกเขาเป็นห่วงสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้สัปดาห์นี้ คงพอแค่นี้สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ